แต่เนี่ยพอพอพอดูเรื่องเกี่ยวกับสวทั้งหมดอะค่ะจะเห็นความสำคัญของการยึดมั่นในเชิงหลักการนะ
อืม
ไม่ว่าจะ ดี เอส ไอ เองอะที่พยายามเข้ามาทำคดีเนี้ยทั้งที่มันควรจะอยู่ในมือของกกตเนี่ย
อืม
สุดท้ายมันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะจากคนที่เขาไม่ได้เทคไซด์ฝั่งไหนนะ
อืม
แล้วก็ตัวคุณทวีเองก็ก็ต้องถูกแบบเสี่ยงกับการถูกดำเนินคดีอีกด้วยเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะอาจารย์นันทนาอืมก็ทั้งทั้งที่มาจากฝั่งที่เอ่อเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยอะ
อืม
แต่วันนี้กำลังจะมอบอำนาจเนี้ยเอาเข้าไปใส่มือศาลรัฐธรรมนูญอีก
ซึ่งจริงๆแล้วประเด็นเรื่องของการใช้อำนาจเกินขอบเขตของศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์นันทนาก็เป็นหนึ่งนะ เป็นหนึ่งในบุคคลที่ก็มี มีการให้ความเห็นในเชิงที่เรียกว่าไม่เห็นด้วยกับการไปขยายขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องใดก็แล้วแต่
ใช่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองต่างๆอืมค่ะ
ใช่ใช่นะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องดูนะคะ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกให้สังคมรับทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย โอเค สังคมเชื่อนั่นคือส่วนหนึ่ง
อืม
มัน มันถ้าเทียบกับประเด็นเรื่องชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณนะ
ค่ะ
ประเด็นหัวสว แต่แบบก็เชื่อว่าสังคมส่วนหนึ่งเขาก็เชื่อว่าหัว
อือหือ
ประเด็นของคุณทักษิณชั้นสิบสี่ แต่เป่าก็เชื่อว่าสังคมส่วนใหญ่ด้วย เชื่อว่าคุณทักษิณไม่ได้ติดคุก แต่การจะผิดหรือไม่ผิดกันตามหลักการมันคือหลักการของกฎหมายไง
อืมอืม ค่ะ
กับหลักฐานที่จะต้องพิสูจน์กันใช่ค่ะ
ต้องดูพยานหลักฐานนะ ค่ะล่าสุดทางกกตเองนะคะคุณแสวงบุญมีก็ออกมายืนยันนะว่าคือยืนยันตามกฎหมายอะว่ากกตเนี่ยจะต้องสรุปเรื่องร้องเรียนอะไรเนี่ยให้เสร็จในหนึ่งปีนะคะคือในสำนักงานเนี่ยต้องทำให้เสร็จในหนึ่งปีแล้วก็ส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาซึ่งหนึ่งปีนั้นมันจะนับตั้งแต่วันประกาศผลการเลือกสว
อืม อืม
แล้วมันก็จะครบในวันที่เก้ากรกฎาคมปีนี้แล้วนะคะคุณแสวงก็บอกว่ายังมีเวลาเหลืออยู่หนึ่งเดือนยี่สิบวันนะคะอันนี้ให้สัมภาษณ์วันไหนอืมน่าจะไม่เมื่อวานคงเป็นเมื่อวานนะเราก็บอกว่าเวลาที่กำหนดไว้เป็นมาตรการเร่งรัดในชั้นของสำนักงานนะคะก็คือในชั้นปฏิบัติการน่ะพอส่งให้กกตแล้วกกตตรงนี้ไม่มีเงื่อนเวลาแล้วนะก็อยากจะพิจารณา
อืม อือฮึอือฮึ
นานแค่ไหนก็คงทำได้ตามความเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้แหละอย่างที่บอกกันนะความเคลื่อนไหวในประเด็นเรื่องของคดีหัวสวที่หลายคนก็มองว่าคดีนี้เป็นหนึ่งในนิติสงครามทางการเมืองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่ที่รับผลแล้วก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับประเด็นเรื่องนี้ก็ถูกตั้งคำถามอย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะแม้ว่าคุณภูมิธรรมเองเนี่ยจะไม่ได้ถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่กำกับทางด้านของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ
อือหือ
แต่ว่าก็ มีความเห็นในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสื่อก็ไปถามเหมือนกันว่าไอ้นี่มันเป็นการสะท้อนถึงสงครามตัวแทนระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินหรือไม่นะคะ ถ้าจำกันได้วันก่อนนี่มีภาพคุณภูมิธรรม
ค่ะ
คือคุณภูมิธรรมก็สีแดงใช่ไหม
ภาพจูงมือเหรอ <chuckles>
เออ คุณอนุทินก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ เขาก็บอกมีภาพคุณภูมิธรรมคุณอนุทินเขาก็ควงกันโชว์หวานให้เห็น
ค่ะ อะฮะ
ทีนี้ในความเห็นของคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมบอกว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแดงไม่ได้มีน้ำเงิน มันเป็นเรื่องของกฎหมาย แต่ใครจะมองเป็นเรื่องการเมืองเป็นความเห็นอะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้มันเป็นการดำเนินการตามกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกกต ดี เอส ไอ ก็เขาก็ต้องว่ากันตามครรลองของเขานะคะ
อือฮึ
คุณภูมิธรรมบอกว่าผมไม่ได้คิดว่ามีปัญหาเรื่องแดงน้ำเงินนะคะ คือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครม.เราก็ยังคุยกันนะคะว่าคือใครจะเป็นคนพวกเดียวกันพรรคเดียวกัน ถ้าทำผิดกฎหมายมันก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย มันไม่มีเรื่องของการเป็นคนละพรรคหรือพรรคเดียวกัน
ค่ะ
ส่วนจะผิดหรือไม่ผิดก็ให้ศาลพิจารณาว่ากันไปนะคะ แล้วก็ถามว่าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเองมีการเรียกข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณภูมิธรรมหรือไม่นะคะ
อือฮึ
คุณภูมิธรรมก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะทำเรื่องชี้แจงใหม่โดยสวได้มีการยื่นร้องเพิ่มเติมมา ประมาณว่าตนเองเนี่ย
เออ ไปลองว่าคุณภูมิธรรมอะละเลย
เออ ละเลยปล่อยใช
ปล่อยให้คุณทวีเนี่ยไป่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
ก็เลยขออีกรอบให้ศาลสั่งให้คุณภูมิธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย
อืม
อันนี้คือหลังจากที่คุณทวีโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่เนาะ
ไปแล้วใช่
แล้วแล้วตอนนั้นคุณภูมิธรรมไม่ได้โดนสั่งหยุด
ๆ มีคนไปร้องต่อ
สวก็เลยไปร้องใหม่
อ่าใช่
นะคะ ซึ่งตอนนี้คุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็กำลังทำคำชี้แจงอยู่ ทางผู้ร้องคงจะกลัวว่าเดี๋ยวคุณภูมิธรรมจะไป จะไป จะไปเป็นคนที่ได้รับแอสไซน์ให้ดู ดี เอส ไอ แทนคุณทวีหรือเปล่านะ
อ๋อ
ก็เลย ก็เลยดักเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ
อืม
แต่โบเดาว่าไม่น่าใช่คุณภูมิธรรมหรอกค่ะ เพราะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่านายกหรือว่าครม.ถ้าจะต้องเป็นคนตัดสินว่าใครจะไปดู ดี เอส ไอ อะนะ ก็จะต้องฟังเหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญถูกไหม แล้วศาลรัฐธรรมนูญให้
อืม
ให้คุณทวีหยุด
หยุด
ก็เพราะว่าคือมีส่วนในกระบวนการนี้มาก่อนน่ะ แล้ว แล้วพอมีข้อกล่าวหาก็เลยให้ ให้หยุด
อืม
ซึ่งคุณภูมิธรรมก็อยู่ในตรรกะเดียวกันไง ถ้าเอาคุณภูมิธรรมไป ไปคุม มันก็เหมือนท้าทายตรรกะนี้ไหม
เออ ก็คือถ้า คือถ้าคนมองว่าเป็นฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงินน่ะ กำลังไฟกันน่ะ เขาก็มองคุณภูมิธรรมอยู่ฝั่งแดงไง
อ๋อ จริงๆศาลรัฐธรรมนูญก็คงไม่สามารถที่จะมองด้วยสีแบบนั้นได้แต่ศาลจะมองว่ากระบวนการที่ผ่านมาที่
เออ อืม
ที่นำมาสู่การร้องเรียนของคุณ
อะฮะๆ
คุณเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อา
ฉันจึงไม่ให้คุณมาคุม ดี เอส ไอ ตอนนี้ เพราะฉันกำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่
อย่างคุณทวี อา ใช่
ใช่ แล้วในฐานะที่คุณภูมิธรรมก็เป็น ประธานในในบอร์ดคดีพิเศษ ดี เอส ไอ อ่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะจะจะมาให้มาคุมต่อได้ยังไงไง
อืม อ๋อ
อ่ามันก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องร้องเรียนไง
ก็คือ สวเขาก็เลยมองว่าก็ใช้ช่องเดียวกันในการไปยื่นแต่
ใช่ค่ะ แต่โบเดาว่านายกคง
แต่ศาลรัฐธรรมนูญน่ะ
อ่าอ่า
จะจะ จะ จะมองเหมือนกับประเด็นคุณทวีไหม
คงคงคง คงคงไม่คงไม่สั่งให้คุณภูมิธรรมหยุดเพราะว่าอันนี้มันโยงเริ่มจะไกลเกินเหตุไปละคือสวไปบอกว่าให้คุณภูมิธรรมหยุดเพราะคุณภูมิธรรมไม่ห้ามคุณทวี
อืมอืม อืม
ไม่ให้คุณทวีทำผิดประเด็นก็คือศาลยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณทวีทำผิดแล้วจะมาบอกคนชั้นที่สองให้หยุดได้ไง
อืม ใช่ๆ
อ่าก็ก็คงไม่เกิดขึ้นแล้วบอกก็คิดว่าคนที่นายกจะแอสไซน์ถ้ามองตอนนี้นะตัวเต็งน่าจะเป็นคุณอาจารย์ชูศักดิ์
อืม
ศิรินิลอาจารย์ชูศักดิ์ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ก็เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีความเคลื่อนไหวอาจารย์ชูศักดิ์อยู่นะ
เหรอคะ
ใน ในประเด็นเรื่องนี้เราเห็นในข่าวอยู่แวบๆเนี่ยแหละ
อืม
แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวลองดู
ค่ะ ก็ก็เท่าที่จำได้เหมือนจะให้สัมภาษณ์แบบเป็นกลางๆอยู่นะแต่ว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ในวันพรุ่งนี้อะค่ะเราน่าจะได้รู้ว่าใครจะได้คุมนะเพราะว่าพรุ่งนี้เขามีประชุมครม
อ่า
แล้วก็คงจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ